บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่ง ทุ่งไฮ่ทุ่งนา นากะฮกๆ ดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ทุ่งไฮ่ทุ่งนา อันนั้นกะเฮือนลุงเด้อพี่น้อง ทางพุ้น เฮือนลุง บรรยากาศดีๆ โอเค ได้ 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 แป๊บหนึ่ง
เอาน้ำ
จักคำก่อนพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ บักขามพี่น้อง
บักขาม
บักขามพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
กับแจ่วพี่น้อง แซ่บแซ่บ กินแล้วแล้วก็ขี้แตกพี่น้อง แตกจวดๆ เลย
ให้ใส่ ใส่ถุง แม่เป็นอีหยังคือเป็นแบบนั้นน่ะ ฮะ เป็นหยัง เป็นหยัง
ส้ม ส้ม ส้ม
โอ้ย ได้หมด เอา